สวัสดีครับผมนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่อยู่2ตัวนะครับเป็น PSR 630นะครับกับ PSR 540นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวสิรีวิวพากันเบิ่งนะครับทีละตัวนะครับ เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเข้ามาใหม่นะครับ สภาพคีย์ก็ถือว่าบ่ขาวเด้อครับพี่น้อง หน้าเบิ่งหน้าจอเบิ่งตัวหนังสือชัดเจนนะครับตัวนี้ ครับ จอตัวหนังสือนะครับ หน้าจอชัดเจนครับ ตัวนี้เด้อครับตัวนี้ราคา 9,000 เด้อครับ 9,000 รวมส่งให้นะครับตัวนี้ เล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานหมอลำบ้านเฮาได้ครับแผ่นดิสเก็ตใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่พร้อมกันนะครับเป็นคีย์บอร์ด YAMAHA PSR 540นะครับตัวนี้ คีย์ก็บ่ถือว่าขาวคือกันครับตัวนี้เล่นผ่านแผ่นดิสเก็ตคือกันนะครับ เล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้คือกันครับนี่เบิ่งหน้าจอครับความชัดเจนนะครับ ชัดเจนพวกหน้าปัดหน้าจอนี่ครับชัดเจนงามนะครับตัวนี้ แต่ว่าติดมองว่าคีย์บ่ขาวครับเนี่ย หน้าจอฟังก์ชันต่างๆชัดเจนนะครับไม่ครับมึงนี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งตำหนิของรุ่น PSR 540นะครับ ครับตัวนี้ ตำหนินี่เห็นห้อยแตกแบงบ่ครับนี่หมองนี่หมองหนึงนะครับแล้วก็มีนี่นะครับ หมองหนึงนะครับ แล้ว body นะครับนี่เจ็ดมันร้าวครับมันแตกมันร้าวก็เลยติดเทปกาวไว้นะครับหมองนี้นํ นี่ครับพอสีเหลียวเห็นบ่นี่ครับเนี่ย ติดเทปกาวไว้นะครับ แต่ว่าการใส่งานได้ปกตินะครับ ใส่งานได้ปกติหมองนี้อีกครับนี่ ครับติดเทปกาวไว้นะครับ พาเบิ้งข้างหลังอีกนะครับ พาเบิ้งข้างหลังอีก เห็นไหมครับพี่น้อง ทางผุนเด้อ ทางนี้แปะเทปกาวไว้เข้าไปบ่ได้นะครับ คีย์บอร์ดมันหลายตัวนะครับ ตัวเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาได้ ไหนๆก็มาด้านหลังแล้วเบื้องด้านหลังของ YAMAHA PSR 630 นะครับตัวนี้ราคา 9,000 นะครับตัวนี้ ตัวนี้มีห้อยหม่องนี้นะครับ บ่มีผลหรอกครับ เบื้องด้านหลัง นะครับ อาจจะบ่งามหม่องคีย์นะครับคีย์บ่ถือว่าขาวครับนี่ ตัวนี้ PSR 600สนใจก็ทักมาได้ครับตัวนี้แผ่นจังหวะมันเล่นบ่ได้ครับ ส่วนที่ได้ยินได้ฟังอยู่ตอนนี้นะครับเป็น PSR EC53 ราคา 19,000 รวมส่งนะครับจะมีคลิปเก่าๆที่ผ่านมาที่ผมลงไว้นะครับเข้าไปเบิ่งไปฟังกันนะครับตัวนี้ มาเบิ่ง PSR 630 อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ขาย 8,500 รวมส่งครับตัวนี้เล่นจังหวะไทยลูกทุ่งหมอลำอีสานได้คือกันนะครับแผ่นดิสใส่ได้ปกตินะครับแต่ว่า มันสภาพอาจจะบ่ค่อยงามปานไหนนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ หน้าจอใส่ได้ปกตินะครับบ่เป็นเส้นบ่เป็นหยังเด้อนะครับตัวนี้แต่ว่ามันมั่วฝุ่นนะครับมันมีฝุ่นคราบฝุ่นนะครับ ตัวนี้ใส่งานได้ปกตินะครับ ราคา 8,500 รวมส่งนะครับ มาเบิ่งนะครับเดี๋ยวพามาฟังจังหวะนะครับเดี๋ยวปิดเพลงกันเนาะครับ ปิดเพลงมาฟังจังหวะของ PSR นะครับ540นะครับ540บอกราคาเลยครับตัวนี้ราคาเด้อราคา540ราคา 7,900 รวมส่งให้นะครับมาฟัง เสียงดีครับตัวนี้เล่นจังหวะต่อเนื่องได้ครับตัวนี้ ครับ จอชัดเจนนะครับ ราคา 7,900 รวมส่ง ตัวนี้เล่นได้3จังหวะต่อเนื่องเลยครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็ทักมาหรือโทรมาได้ด้วยครับ 0841289773 นะครับสิพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ PSR 630 ราคา 9,000 รวมส่งนะครับมาฟังจังหวะเพิ่นนะครับ ตัวนี้เสียงกระหึ่มครับนี่ ครับ ตัวนี้เสียงดีกว่าหมู่เลยนะครับในบรรดาคีย์บอร์ดอยู่ในนี้นะครับ PSR 630 มีอยู่2ตัวนะครับราคา 8,500 กับราคา 9,000 นะครับใส่งานได้ทุกฟังก์ชันปกตินะครับ เบิ่งภาพรวมนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักไลน์มาก็ได้ด้วยครับเมมเบอร์นะครับก็จะขึ้นไลน์หลุดนะครับหรือว่าสิโทรมา 0841289773 บ่าวต้าพ่อลูกสามเด้อครับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับผม